ไมค์ภัทรเดชค่ะกับเรื่องราวล่าสุดนี้เป็นยังไงมาติดตามกันค่ะต้องบอกว่าทุกท่านต้องรู้จักกันอย่างดีนะคะสำหรับพระเอกหนุ่มนี้ที่อยู่ทางช่องเจ็ดแล้วค่ะขึ้นแท่นจากเด็กบ้านนอกขึ้นสู่การเป็นซุปตาห้างแตกไปแล้วหลงแสงสีจนเกือบหมดอนาคตบ้านไม้เลิกกับปุ๊กลุกเคยคุยกับสาวนอกวงการจริงหรือไม่ ล่าสุดทางด้านของไม้เปิดใจเรื่องราวต่างๆตรงไปตรงมาเลยว่าช่วงตอนเด็กค่อนข้างเป็นคนเอาแต่ใจนะผมไม่ใช่ที่มีเงินที่สุดหรอกแต่พ่อแม่ให้ผมมากที่สุดแต่ก็ยังมีข้อดีอยู่ว่ายังไงก็ช่างเรื่องเรียนเนี่ยห้ามเสียเรื่องเรียนต้องมาที่หนึ่งไม่ทิ้งการเรียนแม่เนี่ยจะเป็นคนที่ค่อนข้างตามใจครับทำให้สนิทกับแม่มากกว่าพ่อ แล้วก็อยู่ในชีวิตที่พลิกครับจากคนเคยเป็นสุขสบายก็ต้องเปลี่ยนไปเมื่อเขาเนี่ยเรียนจบก็หลังจากนั้นเองพอเรียนจบชีวิตของผมก็ค่อนข้างเปลี่ยนไปมากๆเลยละครับคือตอนนั้นเองเนี่ยเราก็มีการเลือกเส้นทางเป็นของตัวเองแล้วเดินบนธุรกิจที่มีรายได้เพียงแค่เลี้ยงตัวเองหรือเข้าวงการที่มีรายได้เยอะเป็นแรงจูงใจแต่ยังไม่เห็นอนาคตครับเรื่องเงินต้องยอมรับว่ามันเป็นส่วนสำคัญนะแม่ผมในทุกข์มานานแล้วผมก็เลยเลือกวงการนี่แหละต้องยอมเสี่ยงไปสิ่งเดียวที่ผมคิดคือต้องเป็นพระเอกแต่บทแรกที่ผมได้คือบทพระรองนะแต่มันเลือกแล้วแม้เหนื่อยก็ต้องทำครับจนเรื่อยๆมาเรื่องแบบเรื่องแรกคือค่าตัวหมื่นกว่าถ่ายละครปีกว่าเลยครับคำนวณดูมันเหลืออะไรติดลบด้วยซ้ำก็แย่มันก็แบบยังมองไม่เห็นอะไรทำงานมาเป็นปีไม่มีเงินเก็บสักบาทต่อมาเองก็ต้องบอกว่าเจ้าตัวนั้นนะคะก็พยายามจนไต่เต้ามาเป็นถึงพระเอกระดับซุปตาห้างแตกไปได้เลยละค่ะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งความพยายามของเจ้าตัวนะคะยังไงก็ต้องเป็นกำลังใจให้กับทางด้านของหนุ่มไมค์ภัทรเดชด้วยล่ะค่ะ